สวัสดีครับ ผมแฟ้มณัฐาเศรษฐ์นะครับ เป็นเจ้าของบล็อก bookiam ดอท คอม วันนี้นะครับหนังสือที่ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์อีกเล่มหนึ่ง นะครับ ที่ผมผมว่ามันอ่านง่ายนะครับ แล้วก็อ่านสนุกดี นะครับ แล้วก็ สิ่งที่แตกต่างจากหนังสือสร้างแบรนด์เล่มอื่นนะครับ ก็คือ ทฤษฎีใหม่ของเขานะครับ ทฤษฎีที่เขาเรียกว่าทฤษฎีต้นไม้ นะครับทฤษฎีต้นไม้นะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นอยู่สามส่วนนะครับ ก็มี ส่วนรากนะครับ แล้วก็ลำต้น แล้วก็ ใบ นะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองซื้อมาอ่านดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน เอ่อค่อนข้างละเอียดอะนะครับ แล้วก็ ผมว่ามัน มันเข้าใจได้ง่าย แล้วก็สามารถเขาอธิบายได้เห็นภาพเลยนะครับ นะครับ หนังสือเล่มนี้ครับ เป็นหนังสือใหม่นะครับ ก็ สร้างเครื่องสร้างเงินที่เรียกว่าแบรนด์ นะครับ ก็นอกจากทฤษฎีของเขาแล้วนะครับ ก็ยังมีเคสต่างๆที่เขายกตัวอย่างให้เราได้เห็นกันนะครับ ก็คืออย่างเช่นของ Apple นะครับ ของ Hermes นะครับ ของ IKEA นะครับ แล้วก็อีกหลายๆแบรนด์นะครับ ที่เขา ได้ยกเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นภาพชัดๆกัน นะครับ นอกจากนั้นครับ ก็ยังมีการตั้งชื่อนะครับ ผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย ผมว่าหลายคนเลยนะยังยังไม่ ยังไม่เข้าใจนะครับ หรือว่ายังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีพื้นฐานหรือมีความรู้นะครับ ในการตั้งชื่อนะครับ ในหนังสือเล่มนี้มีบอกครับว่าเราควรจะตั้งชื่อหลักการในการตั้งชื่อ เป็นยังไง นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมที่ผมชอบนะเอ่อ การที่ มีคำถามนะครับว่า เรามีแบรนด์หรือไม่มีแบรนด์ นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมขอเปิดแป๊บนึงนะครับ โอเค การที่เราจะรู้ว่าเอ่อ เรามีแบรนด์หรือไม่มีแบรนด์นะครับ มันมีอยู่สองวิธีนะครับ ก็คือการ มองจากข้างในออกข้างนอกนะครับ ก็คือมองจากภายในตัวบริษัทหรือตัวธุรกิจออกไป นะครับ อีกส่วนหนึ่งมองจากข้างนอกเข้ามาข้างใน นะครับ ก็เหมือนอลูกค้ามองเราเป็นยังไงนะครับ ถ้า ถ้าเราตัวบริษัทออกมองออกไปข้างนอกเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน รายละเอียดเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะสรุปได้ผมจะสรุปง่ายๆครับ โดยที่เราสมมุติเราเป็นลูกค้านะครับ และเรามองสินค้าของเราเนี่ยเรามองแบบไหนนะครับ มันเขามีอยู่สี่คำถามนะครับ ง่ายๆ คือว่า เวลาลูกค้ามองสินค้าเราเนี่ย เอ่อเขาจะมองว่าคืออะไรหรือขายอะไร นะครับ ข้อที่สอง จำอะไร ของแบรนด์เราได้บ้าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกประโยชน์สีโลโก้หรืออื่นๆนะครับ ลูกค้าจำอะไรในแบรนด์เราได้บ้างนะครับ ข้อที่สามครับ แล้วเขารู้สึก อย่างไรนะครับ รู้สึกยังไง นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ แล้วก็แตกต่างจากคู่แข่งยังไง นะครับ เป็นสี่ข้อนะครับ ถ้า ลูกค้าสามารถตอบได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ แปลว่าคุณมีแบรนด์ นะครับ แต่ถ้า ยัง ต้องใช้เวลาคิดหรือว่ายังคำตอบออกมายังไม่ชัดเจนนะครับ แปลว่าก็อย่าเพิ่งตกใจครับ คุณก็ลองเอา ตรงนี้นะครับ เอาไปปรับนะครับ ให้สินค้าคุณหรือว่าให้แบรนด์คุณนะให้มันชัดเจนขึ้น นะครับ หนังสือเล่มนี้ครับ ผมว่า ใครอ่านแล้วเนี่ย ผมว่า ไอเดียกระฉูดเลย <laughs> นะครับ เพราะว่าผมว่าเดี๋ยวนี้ บางคนผมว่าส่วนใหญ่ยังยังไม่เข้าใจถึงกับการสร้างแบรนด์ นะครับ ยังไปแข่งกันที่ขายของราคาถูกกันอยู่นะครับ ซึ่งตรงนั้นนี่ เอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเป็น ตลาดสีเลือดอะ <laughs> นะครับ ทุกคนห้ามผ่านกันด้วยราคานะครับ แต่ถ้าคุณมีแบรนด์เมื่อไหร่เนี่ย คุณไม่ต้องไป คุณไม่ต้องใช้การตลาดแบบนั้นเลยครับ คุณขึ้นไปอยู่สามารถคุณสามารถขยับขึ้นมาอยู่ข้างบน นะครับ ซึ่งตอนนั้นสินค้าคุณจะมีคุณค่ามีแต่คนต้องการนะครับ ไม่ว่าเขาไม่สน เขาแทบไม่สนใจเรื่องราคาเลยด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะครับ ผมอยากให้ทุกคน ที่ทำธุรกิจหรือทำผลิตภัณฑ์สินค้านะครับอลอง มองกลับมาถึงแบรนด์สินค้าเราสักนิดนึงนะครับ แล้วผมว่าสินค้าหรือบริการของคุณนะผมว่ามันจะได้อยู่ยาวๆนะครับ แล้วก็อยู่อย่างมีคุณภาพ นะครับ โอเค ยังไง วิดีโอนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ